ค่ะเรามีโอกาสได้ไปซ้อมตอนเช้าค่ะได้ไปไปยืดเส้นยืดสายหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานอ่ะเรามาถึงค่อนข้างที่จะเช้าแล้วก็ตอนกลางวันคุณหมอพยายามไม่ให้เรานอนเลยค่ะก็ให้ เราไปทานอาหารไปทานอาหารไทยมีพี่พี่พี่ใจดีเขามาเลี้ยงอาหารไทยค่ะแล้วก็ได้ออกไปเดินรับแดดเพราะว่าถ้าเกิดเรากลับที่โรงแรมอ่ะเราหลับแน่นอนค่ะแล้วก็ฝืนมานอนอีกทีก็คือสองทุ่มเลยถือว่าทุกคนปรับตัวได้ดีค่ะทุกคนพยายามที่จะฝืนไม่นอนแล้วก็ เก็บแรงไว้นอนทีเดียวค่ะและตอนเช้านี้หนูมองว่าทุกคนร่างกายค่อนข้างดีค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าปรับตัวกันได้ค่อนข้างไวค่ะ
ได้ไปยืดเส้นยืดสายซ้อมนิดหน่อยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ถือว่าดีค่ะถือไปสัมผัสบอลหน่อยไปวิ่งจ็อกเอาแรงหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สัมผัสบอลเลยมันจะห่างห่างบอลไปหน่อยค่ะดีค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราค่ะเพราะว่าพวกเราก็พยายามทำเขาเรียกว่าปรับตัวให้ไวที่สุดแล้วก็ มีคุณหมอที่มาช่วย พวกเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเราจะปรับตัวได้เร็วค่ะ
สรุปบทสัมภาษณ์อัจฉราพรคงยศหลังซ้อมแรก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม อัจฉราพรให้สัมภาษณ์หลังซ้อมว่าสภาพร่างกายของเธอในตอนนี้ถือว่าพร้อมสมบูรณ์และรู้สึกดีที่ได้กลับมาสัมผัสบอลอีกครั้งหลังการเดินทางไกล การซ้อมครั้งแรกถือเป็นโอกาสสำคัญในการปรับตัวโดยเฉพาะเรื่องโซนเวลาซึ่งแม้จะยังมีอาการเพลียเล็กน้อยแต่โดยรวมก็สามารถปรับจังหวะได้ดีเธอยังกล่าวถึงภาพรวมของการซ้อมว่าเป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจเพื่อนร่วมทีมมีพลังมีความกระตือรือร้นและต่างคนต่างช่วยกันเติมเต็มซึ่งกันและกันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามนัดแรกให้ดีที่สุด หลังจากฟังบทสัมภาษณ์ของเธอแล้วพวกเราก็หวังว่าทีมสาวไทยจะกลับมาระเบิดพลังแบบใครก็ต้านไม่อยู่ซึ่งในสนามนี้สาวไทยลงสนามค่อนข้างดึกสำหรับแฟนชาวไทยแต่เชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะพร้อมเชียร์พวกเธอได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ในนัดแรกเจอเจ้าภาพ ยู เอส เอ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคมนี้ลุ้นนัดแรกของสาวไทยจะเก็บชัยได้หรือไม่รอติดตามนะครับฝากติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดความเคลื่อนไหวของสาวไทยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ